หล่อสวยด้วยกีฬาโดยกรมพละศึกษา
สวัสดีค่ะ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 กันแล้วนะคะ กับภารกิจพิชิตความอ้วนในกิจกรรมของ Reality Workshop หล่อสวยด้วยกีฬาค่ะ สัปดาห์นี้ทั้ง 30 ชีวิตน้อยๆของพวกเราจะต้องทำกิจกรรมและภารกิจอะไรกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันเสาร์วันนั้นผมเหนื่อยมากพี่ออกกำลังกายแบบจากปกติไม่เคยออกใช่ป่ะมาออกก็แบบเฮ้ยมันเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยหายใจไม่ทันครับอึดอัดแน่นหน้าอกครับรู้สึกว่าไม่ไหวครับแต่ว่ามันก็ยังใจมันก็ยังสู้อยู่
ทีก้าวแรกที่เราเริ่มเดินแล้ว แล้วก็ถ้าเราทำต่ออาจจะลงได้มากกว่านี้ครับผม
มีการออกกำลังกายเพิ่ม มีการจดบันทึกในประจำวันทำตามโปรแกรมที่ให้ค่ะ ลง 2 โลค่ะ
จากการบ้านที่พี่ให้นะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือสำรวจด้านการกินของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ทำตามคำแนะนำของเขา ดูว่าเราหิวจริงหรือว่าหิวหลอกเนี่ยค่ะ ก็ช่วยได้เยอะค่ะ
หลังจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง 30 คนได้รับคำแนะนำเรื่องโภชนาการและการออกกำลังกายเบื้องต้นจากกรมพละศึกษา ในสัปดาห์ที่ผ่านมากันแล้วนั้น ทั้งหมดต้องนำโปรแกรมที่ได้รับคำแนะนำไปปฏิบัติ เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงและสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยนะครับ และก็เข้าสู่ภารกิจแรกของสัปดาห์กับการบรรยายเรื่อง หลักการสร้างบุคลิกภาพ โดยดร.วลัยวัฒนศิริ นักพัฒนาบุคลิกภาพและการสื่อสารการตลาด ถึงแม้คุณจะเป็นคนไซส์ใหญ่ ก็สามารถมั่นใจกับบุคลิกของตัวเองได้นะครับ
หัวใจสำคัญของการพัฒนาบุคลิกภาพอยู่ที่การรู้จักตนเอง แล้วเป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ว่าเขาจะต้องเลือกสิ่งที่จะทำให้ตัวเองดูดีได้ ข้างในต้องดีค่ะ inner personality เขาต้องดี และข้างนอกเขาก็จะดูดีเองค่ะ ให้กำลังใจทุกคน แล้วรอดูผลนะคะ จะคอยติดตามผลด้วยค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ประกวดได้รับโจทย์ให้นำเสื้อผ้าชุดที่ใส่แล้วดูดี มั่นใจที่สุดมาด้วย ซึ่งคนที่จะมาให้คำแนะนำเรื่องการแต่งตัวของผู้ประกวดก็คือ อดีตนางสาวไทยปี 2543 นักแสดงพิธีกรมากความสามารถ อย่างคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนั่นเองครับ แฟชั่นเซตนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เชิญสดับรับชมได้เลยครับ น้องกิ๊กหมายเลข1มาในชุดลายสก๊อตไม่มีตกยุค น้องอ๋อหมายเลข2มาในชุดลายขวางที่สาวอวบไม่กล้าใส่ น้องหนึ่งหมายเลข3มาในชุดลายจุดจุดจุดแต่จุดจะเยอะเชียวนะครับ น้องต่ายหมายเลข4มาในชุดสีสันสดใสแบ๊วได้อีก น้องตูนหมายเลข 5 มาในชุดเสื้อฟ้าขาฟิตเปรี้ย น้องสาหมายเลข 6 มาในชุดดำซ่อนรูปสวยลึกแต่ไม่ลับครับ น้องนิ้นคนสวยหมายเลข 7 มาในชุดลายจุดสีน้ำตาลน่ารักง่ะ น้องก้อยหมายเลข 8 มาในชุดกระโปรงยีนสั้นอินเทรนด์สุดๆ น้องหมายหมายเลข 9 หน้าสวยจนลืมมองชุดเลยแหละครับ น้องลินหมายเลข 10 มาในชุดราตรีสวยแบบนางสาวไทย น้องอังหมายเลข 11 มาในชุดแนววินเทจสวยแบบโบราณ น้องเมย์หมายเลข 12 มาในชุดเด็กแนวโยโย่ครับ น้องเฮม่าหมายเลข 13 มาในชุดกระโปรงสั้นรัดรูปความมั่นใจเธอเกินร้อยจริงๆครับ น้องอเล็กซ์หมายเลข 14 วันนี้ขอแนวสปอร์ตเป็นสาวเท่ครับ และน้องใหม่หมายเลข 15 หนูน้อยรองเท้าแดงกับชุดสุดเซ็กซี่ของเธอ แหมสาวๆของเราลีลาไม่เบาเลยนะครับเนี่ยส่วนลีลาของหนุ่มๆจะเด็ดสักแค่ไหนต้องติดตามต่อในวันพรุ่งนี้แล้วล่ะครับ
ความเข้มข้นเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ในวันพรุ่งนี้คุณจะได้พบกับแฟชั่นจากผู้เข้าประกวดฝ่ายชายกันบ้าง ส่วนคำแนะนำจากคุณบุ๋มปนัดดาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ติดตามกันได้ที่นี่เวลาเดียวกันนี้กับกิจกรรม Reality Workshop หล่อสวยโดยกีฬาค่ะ